มาแล้วค่ะทุกคน Apinews นะจ๊ะ คิดถึงจุงเบยทำอะไรกันอยู่นะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่แอดก็ได้โพสต์ในชุมชนของพวกเราไปว่า เจนนี่ค่ะ เป็นอีกคนที่เปิด TikTok เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านับนิ้วกันดูเนี่ย คนแรกก็คือแม่สาวแชยองใช่ไหม ก็มีการไปเล่นกิจกรรม แล้วก็ทำคลิปออกมามากมายด้วย แล้วก็น่าจะเป็นคนแรกค่ะที่ชวนเพื่อนๆมาเล่น TikTok ด้วยกันนะ แล้วก็คนที่2ก็คือนูลิสนั่นเองนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามพุ่งทะยานมากๆเลย แล้วก็ล่าสุดก็คือเจนนี่นะคะ หลายคนถามหาพี่จีซู นะ ผู้นำทัพไปไหนก็ต้องรอติดตามกันนะ แต่วันนี้ขออัปเดตเป็นโรเซ่หน่อยละกันค่ะ เพราะว่าน้องแชงเขาข่าวร้อนฉ่ายิ่งกว่ากระทะร้อนนะคะ วันที่ 17 ก็คือวันนี้แหละ มีข่าวหลุดออกมาว่าโรเซ่จะเซ็นสัญญาค่ะ แต่ไม่ใช่กับใครที่ไหนห่างไกลใดๆ ถามความรู้สึกของเมนน้องแชงนิดนึงว่ารู้สึกยังไง ถ้าบอกว่าน้องแชงเซ็นสัญญากับ The Black Label นะคะ ของป่าเทส ยังไงล่ะ ก็คือเป็นคนใกล้ตัวที่ดูจะไว้วางใจได้ในการทำงานเพลงร่วมกัน แต่อีกฝั่งหนึ่งก็อยากจะให้น้องพุ่งทะยาน เปิดบริษัทของตัวเอง แล้วมันเอียงว่าสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ แฟนๆฝั่งที่เห็นด้วยค่ะ ตั้งแต่มีข่าวออกมานะคะ แม้จะลงรายละเอียดว่าโรเซ่ยังไม่มีข้อตกลงใดๆ แต่แค่มีกระแสข่าวนะ มีกลิ่นลอยมาเท่านั้นแหละ <laughs> กลิ่นลอยมาคือกลิ่นอะไรก่อนนะคะ หลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไร อยากจะเซ็นก็เซ็นเลยนะคะ แต่ขอให้น้องแชงปล่อยเพลงออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันคิดว่า The Black Label เนี่ยมีความเก่งจริงๆ สมจริงที่สุด แล้วก็ข้อความนี้บอกว่าฉันคิดว่าต้อง The Black Label นั่นแหละนะ เหมาะที่จะเริ่มต้นในการทำงานเพลงของน้องแชงนะคะ แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาเยอะๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะแบบว่าไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้เพลงออกมาเร็วๆ แล้วก็มีคนบอกว่าฉันกำลังรออัลบั้มเดี่ยวของโรเซ่ คนนี้บอกว่าฉันคิดว่าเนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะแปลกหรือเปล่าถ้าไปอยู่ค่ายอื่น อีกคนก็บอกว่าฉันขออัลบั้มอย่างเป็นทางการแล้วขอเพลงแบบจุกๆไปเลย ว่ากันว่างานนี้ไม่มีแกงหม้อใหญ่นะจ๊ะ ไม่ต้องตักข้าวสวยรอเด้อ เพราะว่ามีการสอบถามไปทางค่ายนะคะ The Black Label จริง ซึ่งทางค่ายบอกว่าน้องแซงเนี่ยเข้าร่วมกับต้นสังกัดแน่แล้ว แต่ว่ายังคุยกันอยู่นะคะ ยังไม่มีแบบรายละเอียดใดๆ แต่แน่นอนว่ากำลังหารือกันอยู่เกี่ยวกับข้อสัญญา เพราะฉะนั้นก็แม่นแล้วอย่างแน่นอนว่าน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าทางค่ายเองเป็นคนบอกแบบนี้เอง ซึ่งเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะว่า ทำไมน้องแชงถึงตัดสินใจที่จะอยู่กับป๋าเท็ดในขณะที่เพื่อนๆเดินหน้าเปิดค่ายของตัวเอง หรือเรื่องนี้จะไม่มีอะไรในกอไผ่แค่น้องยังหาชื่อค่ายไม่สำเร็จก็เลยทำกับป๋าเท็ดไปก่อน ไม่แน่ น้องแชงไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ กับสาวน้อยชาวไทยคนนี้ พูดไทยเก่งเหลือเกิน ซึ่งก่อนจะมาฟังเหตุผลแอดพาไปดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ค่ายของป๋าเท็ดมีใครอยู่บ้างนะ ก็มีแม่สาวเซ็กซี่จอนโซมีค่ะ คนนี้นะ แต่เริ่มเดิมทีค่ะอยู่กับ JYP นะคะ เป็น trainee ตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ แต่ว่าล่าสุดก็มาตกลงเรียบร้อยแล้วออกจาก JYP นะคะ เซ็นสัญญากับ The Black Label ในปี 2018 นั่นเองจ้ะ ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มสายแซบอยู่เหมือนกันนะคะ ไซออนทีนั่นเองค่ะไซออนทีเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่กับป๋าเท็ดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยที่ มีการย้ายมาอยู่กับป๋าเท็ดเนี่ยคือทำงานด้วยแล้ว ทำงานด้วยแล้วสบายใจนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือป๋าเท็ดเปิดโอกาสให้ออกไอเดียในการแต่งเติมผลงานเพลงของตัวเอง นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลใช่ไหมว่าแล้วไปดูเหตุผลของหนูแซงกันบ้างดีกว่า เหตุผลข้อแรกก็น่าจะตรงกับข้อเมื่อกี้นะคะ เพราะบอกว่าแน่นอนค่ะเสาหลักของ The Black Label นี่ก็คือป๋าเท็ดแน่นอนเป็นเหตุผลที่น้องแชงน่าจะอยากร่วมงานด้วยนะคะ เพราะว่าป๋าเท็ดดี้เป็นโปรดิวเซอร์หลักของ blackpink มาตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ทำงานเพลงกับทั้ง 4 คนนะคะ แล้วก็เรียกว่า ยังไงอะเพลงฮิตของแต่ละคนเนี่ยก็มีจิตวิญญาณของป๋าเท็ดอยู่ไงดำชมพูมีจิตวิญญาณของป๋าเท็ดนึกออกปะมันก็จริงนะ แล้วก็ถ้าเพลงเดี่ยวของน้องแชงนะคะ On the Ground แล้วก็ Gone แล้วก็ Hard to Love นะคะ produce ก็ป๋าเท็ดเหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็นการจับคู่ทำงานที่แบบว่ามองตาแล้วแบบเอ๊ะรู้เลยนะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็เลยคิดว่าน้องแชงน่าจะอยากทำงานร่วมกับคนที่ไว้ใจได้ และก็เข้าใจนะ วิถีแนวทางในแบบของโรเซ่อย่างแน่นอนนะคะ ข้อที่2ค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของอิสรภาพของน้องนะคะ เพราะว่าน้องแชงยังเป็นสมาชิกแค่คนเดียว ที่ยังไม่ได้เผยไต๋ว่าสรุปเนี่ยจะเปิดเอเจนซี่ของตัวเอง จะเปิดบริษัทของตัวเองหรือเปล่า แต่ตอนแรกเนี่ยบอกออกมานะ แต่ก็มีการให้ Blink ทั้งหลายช่วยคิดชื่อหน่อย ผลสรุปไม่ได้ชื่อ ก็เลยยังไม่ได้บริษัทอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการเดาทางว่าเป็นไปได้ไหมว่าน้องแชงก็โหยหาอิสรภาพ แต่ก็น่ากลัวนะคะ ในความติดปีกอิสระค่ะ กลับต้องต่อสู้ในตลาดเพลงนะคะ ซึ่งต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดเข้ามาค่ะ แต่การก้าวไปต่อสู้เนี่ย อย่าลืมว่า blackpink เนี่ยไม่ได้สู้ในตลาด K-pop อีกต่อไป แต่ว่าเป็นตลาดแบบระดับโลกแล้วอะ มันก็น่าคิดนะคะ ดูจากสไตล์ของน้องแซงด้วยแล้ว อะไรที่วุ่นวายเยอะแยะมากมายก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจ น้องแชงจะต้องมานั่งแท่นผู้บริหารไปด้วยทำดนตรีทำงานไปด้วย ก็อาจจะไม่ถูกจริตหรือเปล่า ถ้าดูจากสไตล์ของน้องนะคะ ก็อยากจะแบบลุยปล่อยไอเดียอย่างเดียว ฉันไม่อยากนั่งแท่นบริหารอะไรแบบนี้ แล้วก็ข้อที่3นะคะ เรื่องของเวลานี่ก็น่าจะดึงดูดใจได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยยอมรับว่าการที่มาทำงานร่วมกับป๋าเทสเนี่ยทำให้มีเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้น อย่างจอนโซมีเองเธอก็เคยบอกว่าอยากอยู่กับครอบครัวมากขึ้นทำให้ปล่อยซิงเกิลเนี่ยแค่เพียงปีละประมาณครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้โห งานนี้เมนน้องแชงหงายเงิบแน่เลย เพราะว่าอยากเห็นปล่อยเพลงเยอะๆ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เข้าตำราเดียวกันก็คือแค่ปีละครั้งเท่านั้น ก็ต้องรอติดตามนะว่าทั้งคู่ถ้าจับคู่กันแล้วเนี่ยไอเดียเนี่ยจะบรรเจิดแบบเพลงแบบไหลแบบปลักๆออกมาเลยหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ก็มีอีกหลายความเห็นค่ะ ที่บอกว่าโรเซ่น่าจะอยากพักผ่อนนะคะ หลังจากที่ก็ลุยงานหนักกันมาก็ทั้งสี่สาวอะเนาะมันก็อยู่ที่ว่าโอ้โหใครยังไหวใครจะลุยต่อ หรือบางคนอาจจะขอเบรกสักนิดนึงยกคันเร่งก็ไม่เป็นไรอะเนาะแล้วก็ท้ายที่สุดค่ะแฟนๆบอกว่าไม่เป็นไรขอให้โรเซ่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเธอก็พอไว้ใจค่ะ ไม่ว่าน้องจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือ Blink ผู้น่ารัก Blink ผู้สู้ชีวิต Blink ผู้ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เห็นสี่สาวอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่นั่นเองโอ้โห ยากกว่าถูกหวยก็คือเมื่อไหร่จะได้เห็นอยู่ด้วยกันนี่แหละเนาะอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง หลายคนบอกว่าการที่น้องแชงทำงานกับ The Black Label เนี่ยเหมือนก้าวถอยหลัง แต่บางคนก็บอกว่านี่เป็นก้าวเดินหน้าในแบบของน้องแซงนั่นเองนะคะ คอมเมนต์กันมาได้แบบน่ารักน่ารักนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ